สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มาดึกหน่อยนะคะพี่ June เพิ่งเข้าบ้านนะคะ เราก็มาคุยกันนะคะ วันนี้นะคะพี่ June ก็มีหัวข้อดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ คือทุกคนเคยไหมคะว่าการที่เราอยู่กับแฟนของตัวเองหรือสามีเนี่ยผู้ชายนะคะส่วนมากแล้วนะคะ ต้องการอะไรจากเรา ต้องการให้เราน่ะไว้ใจพวกเขาใช่ไหมคะแต่ การที่เขาให้เราไว้ใจพวกเขาแล้วพวกเขาทำตัวให้เราไว้ใจหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะมาฟังข้อนี้กันนะคะว่าผู้ชายต้องการให้เราไว้ใจ นะคะ แต่ เขาทำตัวให้เราไว้ใจหรือเปล่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เมื่อคลิปของพี่ June มาทุกคนจะได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะเวลามีครอบครัวหรือว่าเวลามีแฟนนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ต้องการความเชื่อใจ ต้องการความเชื่อใจ ก็คือว่า จริงใจกัน พูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ ไม่โกหกนะคะ ซื่อสัตย์ นะคะ ความซื่อสัตย์ต้องมาก่อนอันดับหนึ่งนะคะ ความซื่อสัตย์ความไว้วางใจนะคะ ความเชื่อมั่นนะคะ ทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดเลย แต่สิ่งที่ผู้ชายอยากได้จากเรา ผู้หญิงมีให้ไหม ผู้หญิงมีให้นะคะ ผู้หญิงมีให้ก่อนเสมอนะคะ อันนี้พี่ June กล้าฟันธงเลยนะคะ แต่ตัวผู้ชายนะคะ ก่อนที่เขาจะมาแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ เขายังติดอยู่ตรงนี้นะคะ ติดอยู่กับคำว่าโกหกนะคะ ที่เขาไม่สามารถ ลบล้างตรงนี้ได้ คือไม่ว่าเรื่องอะไร ความผิดร้ายแรง ความผิดเล็กน้อย ไม่ใช่ความผิดนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เป็นสาเหตุยิบย่อย เขาไม่ตีโจทย์ให้แตก มันเป็นนิสัยนะคะ นิสัยของเขา ที่ต้องโกหกไว้ก่อน บางทีนะพี่ June ก็ยังงงเหมือนกันนะ เขาโกหกเพื่ออะไรนะคะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ แค่เราถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน นะคะคือบางทีเนี่ยการที่เขาออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ แฟนของเราอาจจะขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าไปขับรถหรือว่าจอดรถยนต์จอดรถเก๋งอยู่ที่ไหนข้างนอก เราแค่ยกหูแล้วก็โทรถามเขาว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ เผื่อว่าเราอยากจะฝากซื้อของกินหน่อยนะคะ แต่เขาฟังเราแค่คำแรกนะคะ แค่คำแรกเราถามเขาว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน เขาก็จะบอกมาทันทีที่ไม่ตรงนะคะ ที่ไม่ตรงว่า อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะกลับเข้าบ้านแล้วแหละนะคะ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงจุดที่เขาอยู่นะคะ คนละเรื่องกัน คือเรื่องนิดๆหน่อยๆ คือต้องขอโกหกไว้ก่อน นะคะ แต่เวลาอยากฟังจากภรรยาตัวเอง อยากฟังความจริง พี่ก็สงสัยว่าเพื่ออะไร คือ อันนี้นะคะ อยากจะฟังคำตอบจากคุณผู้ชายหลายๆคนเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงแบบมีความรู้สึกว่าการโกหกเล็กๆน้อยๆ คือ ปิดบังที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเนี่ยทำไมถึงกลายเป็นนิสัยของคุณผู้ชายทั่วไปนะคะ คือถึงเราจะถามแฟนของเราเองแล้วมันก็ไม่บอกหรอกค่ะว่าทำไมมันต้องโกหกนะคะ โกหกได้โกหกดีโกหกเป็นนิสัยเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ขอให้โกหกไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่า มันนะต้องแก้ไขตัวเองยังไงนะคะ การที่คุณต้องการความไว้วางใจจากภรรยาของคุณ คุณต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้เขาเชื่อใจคุณก่อน คุณถึงจะได้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโกหก โกหกทุกเรื่องอ่ะ คือไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนโกหก แล้วคุณจะอยากได้ความจริงไปจากคนที่คุณอยู่ด้วยทำไมนะคะ ถ้าคุณอยากได้ความจริงอยากได้ความเชื่อใจอยากได้ความซื่อสัตย์กับภรรยาหรือแฟนของตัวเองอันดับแรกคุณต้องโชว์ให้เขาดูก่อนว่าคุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากได้ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเลยสักข้อหนึ่ง แต่คุณอยากจะไปได้จากภรรยาของตัวเองครบหมดทุกข้อมันเป็นไปไม่ได้ นะคะ ให้เลิกคิดแล้วก็กลับมาปฏิบัตินะคะกลับมาปฏิบัติตั้งแต่ข้อแรกยันข้อสุดท้ายอันดับแรกเลยเลิกโกหก พูดแต่ความจริง ตายไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ June ว่าบางทีถ้าเกิดว่าพูดความจริงขึ้นมาน่ะถ้าพูดโกหกไปทำอะไรมาโกหกอาจจะรอดถ้าพูดความจริงขึ้นมานะในสิ่งที่ตัวเองไปทำมาอาจจะตายก็ได้พี่ June ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะดังนั้นคือทำอะไรให้ทำแต่ความถูกต้องพูดแต่ความถูกต้องพูดในสิ่งที่เป็นจริงอย่าเป็นคน โกหกโดยนิสัยอย่าไปฝึกมันในสิ่งที่ไม่ใช่ให้ฝึกเป็นคนมีความซื่อสัตย์ นะคะซื่อสัตย์ต่อภรรยาซื่อสัตย์กับครอบครัวของตัวเองที่สำคัญซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนนะคะก่อนที่คนเราจะไปซื่อสัตย์กับคนอื่นได้ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน ซื่อสัตย์กับตัวเองหมายความว่าอะไรซื่อสัตย์กับคำพูดไง คำพูดของตัวเองซื่อสัตย์กับการกระทำของตัวเองนะคะแล้วคุณก็เอาตรงนั้นแหละไปปฏิบัติกับคนอื่นเมื่อคุณเอาความซื่อสัตย์ที่ปฏิบัติกับตัวเองและไปปฏิบัติกับคนอื่นคนอื่นก็จะมีความเชื่อถือคุณและไว้เนื้อเชื่อใจแต่ถ้าคุณไม่ปฏิบัติแม้กระทั่งตัวเอง นะคะไม่ซื่อสัตย์แม้กระทั่งคำพูดของตัวเองโกหกไปวันๆแล้วใครจะมา ให้ความไว้วางใจคุณนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปอยากได้จากใครนะคะ อันนี้คือความจริงที่พี่ June จะเอามาวันนี้นะคะ คือเราก็เจอกันหมดนะคะทุกๆครอบครัวนะคะ ข้อนี้นะคะ มันเป็นปัญหาที่คาราคาซัง อยากได้ ต้องโชว์ ต้องทำให้ตัวเองเป็นก่อน แล้วก็หยิบยื่นให้เขา อย่าไปได้จากเขาโดยที่เราไม่ให้เขาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฟังแล้วก็เอามาปฏิบัตินะคะ ทุกสิ่งที่พี่ June คุยมานะคะ ทุกคลิปวิดีโอนะคะ มันมีผลบวกกับเราทุกคนนะคะ อันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ